สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็เตรียมงานส่งนะครับเป็นเครื่องถอดยางมินินะครับทางร้าน พี พี วิว นะครับอันนี้ก็ทำขึ้นมานะครับ เตรียมส่งนะครับอันนี้ขายทาง lazada นะครับทาง lazada แล้วก็ทาง Shopee นะครับทั้งแอปฟ้าแอปส้มนะครับมีขายทั้งสองแอปนะแต่ว่าแอปส้มมันจะยังไม่ค่อยเห็นเพราะว่า แบบว่าการค้นหามันยังไม่ค่อยมีคนค้นหาเท่าไหร่นะครับมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าพิมพ์คำว่าร้านถอดเอ้ยเครื่องถอดสายยางนะครับในแอปส้มนะแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับแล้วพิมพ์หา หาตัวที่คำว่าสินค้าล่าสุดหน้า หน้าแถบด้านบนนะมันก็จะมีขึ้นมาอยู่นะครับผม นะ อันนี้ก็ สั่งมาจากทาง lazada ไม่รู้ไปจังหวัดไหนนะครับแล้วก็มีลูกค้าท่านหนึ่งสั่งมาแต่แขนนะแขนหมุนเนี่ยก็มีราคาอยู่นะครับผมก็ ส่วนแขนแขนหมุนข้างบนเนี่ยนะกับกับตัวหมุนเนี่ย ไม่เกี่ยวกับแกนนะผมก็มีขายแบ่งขายครับแบ่งขายท่อนบนส่วนหมุนแบบนี้นะ เนี่ย เอามาปรับเช็คนะครับให้มันหมุนว่าความสูงของมันเนี่ย ได้ระนาบได้แนวไหมนะครับ นะ อันนี้ทางร้าน พี พี วิว ทำ ทำคนเดียวอันนี้คือผมผมเนี่ยทำคนเดียวนะครับทำเองทำคนเดียวทุกอย่างนะครับ นะ เนี่ยใครสนใจก็ สั่งได้เลยนะใช้ถอดกับล้อ ไม่ใช้ยางในสะดวกมากนะครับสะดวกมากๆเลยแล้วก็สำหรับรถที่ใช้ยางในก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าขอบนิ่มๆนะครับผมขอบนิ่มๆก็ใช้ได้สบายๆนะ นะใครสนใจก็ สั่งได้เลยนะก็คือว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลารีวิวเท่าไหร่นะครับผม คืองานผมเนี่ยก็ซ่อมมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ modify มอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดูรถนี่คันนี้ก็ ไอซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องนะครับรถมันไม่แรงนะยางล้อหลังแบนด้วยคันนี้นะ รถพีวินนะ อันนี้ก็มาจาก อันนี้ลูกค้ามาจากอ่ารังสิตนะครับรังสิต ธรรมศาสตร์รังสิตนู่นแหละนั่นนะ เนี่ยคลิกละห้าสิบนะครับก้าน ก้านแล้วก็ลูกแหวนมีปัญหานี่ก็รอซ่อมอยู่นะสองคัน คันนี้รอซ่อมนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยน่าจะมีงานดิสเบรกหลังมาทำด้วยนะ เนี่ยก็เลยวันนี้ทำเครื่องถอดยาง เตรียมส่งก่อนนะครับสอง สองท่านนะครับผมวันนี้นะสองท่านสองสองเครื่อง นะแล้วก็คันนี้ทำเครื่องเสร็จแล้วเหลือแต่ล้อหลังเหลือแต่ยางหลังแบนอยู่ นะครับผมโอเคครับใครสนใจ เครื่องถอดยางมินิเครื่องถอดยางตัวเล็กๆเนี่ยคือต้นฉบับผมเป็นคนทำขึ้นมานะครับผม นะเช็คเช็คได้ทางช่อง YouTube นะครับเพราะว่า ผมลงไว้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เอาขาล่มนะ ตั้งแต่เอาขาล่มเนี่ยมาทำเป็น อ่างานทดลองเริ่มทำเริ่มทำเริ่มใช้เริ่มออกแบบมาไปเรื่อยๆจนมาเป็น แบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะ ล่าสุดจะเป็นแบบนี้แล้วก็ผมก็จะเจาะรู เนี่ยให้ เพื่อยึดพื้นได้ด้วยนะครับนี่คือตัวกันล้อหมุนตามนะใช้งานง่ายไม่ต้องใช้ลม ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับนี่เครื่องใหญ่มันต้องใช้ลมนะต้องใช้ไฟฟ้าแต่ว่ามันก็ ราคามันก็จะสูงกว่าเยอะนะเครื่องใหญ่นะแต่ว่าถ้าเครื่องเล็กเนี่ยมันก็ราคาธรรมดาธรรมดาคนทั่วไปก็สามารถ หาซื้อไปไว้ใช้ที่บ้านในครัวเรือนได้นะครับแบบนี้นะจะมีแกนตั้งแต่ สิบมิลแล้วก็สิบสองมิลนะครับแล้วแต่สั่งมาได้นะ นี่ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับผม